ช่วงที่ไวรัสกำลังระบาดนะครับ เราต้องป้องกันตัวเองให้ดีนะครับ ล้างมือให้สะอาดนะครับ แล้วก็สำคัญที่สุดคือทำตัวเองให้แข็งแรงนะครับ เพื่อให้ร่างกายของเราสร้างภูมิต้านทาน ต่อสู้กับสิ่งแปลกปลอมในช่วงนี้นะครับ เราควรจะพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ อย่าเครียดเกินไปนะครับ แล้วก็รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับ ให้ร่างกายได้รับวิตามินแร่ธาตุต่างๆ รวมถึงสารต้านอนุมูลอิสระด้วย ร่างกายจะได้แข็งแรงนะครับ สารต้านอนุมูลอิสระตัวที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ก็คือเอนไซม์ เอส โอ ดี นะครับ ซึ่งอยู่ภายในเซลล์ของเราเลยนะครับ เขาเรียกว่าเป็น Master of Antioxidant เลยครับ ช่วยให้ร่างกายของเราต่อสู้กับสารพิษมลภาวะต่างๆได้ ทำให้เราแข็งแรงนะครับ แต่ประเด็นก็คือว่าเมื่อเราอายุมากขึ้นนะครับ นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าเลยอายุ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ไปแล้วเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยอายุของเรามากขึ้น เอนไซม์ เอส โอ ดี จะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆนะครับ ไม่แปลกเลยว่าเมื่อเราอายุเยอะร่างกายเราอ่อนแอลง สร้างภูมิต้านทานได้ลดลงนะครับ แล้วก็เสี่ยงที่จะเจ็บป่วยได้มากขึ้น หนักไปกว่านั้นเลยก็คือว่าถ้าเรามีพฤติกรรมที่ไม่ดีนะครับ ไม่ว่าจะออกกำลังกายหนักจนเกินไปใช้ร่างกายเยอะนะครับ มีความเครียดสะสมสูบบุหรี่ดื่มเหล้านะครับ มีภาวะอ้วน พวกนี้จะทำให้เอนไซม์ เอส โอ ดี ยิ่งลดลงไปอีกนะครับ ก็แน่นอนคนกลุ่มนี้จะเป็นคนกลุ่มที่ค่อนข้างป่วยง่ายนะครับ เสี่ยงที่จะติดเชื้อต่างๆได้ง่ายอยู่แล้วด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นทำไงถึงจะให้เอนไซม์ เอส โอ ดี ในร่างกายสูงขึ้นนะครับ คงอยู่ได้นานๆนะครับ มีงานวิจัยที่น่าสนใจมากเลยครับ นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าสามารถสกัดเอนไซม์ เอส โอ ดี ออกมาจากผลเมลอนได้นะครับ แล้วเขาก็เอาไปผสมรวมกันกับพวกสารอาหารวิตามินและธาตุต่างๆ แล้วให้อาสาสมัครทดลองรับประทานดูนะครับ ทุกวันเป็นเวลาต่อเนื่อง สาม เดือนเลยนะ พบว่าจากเดิมที่เอนไซม์ เอส โอ ดี ลดลงไปลดลงไปเนี่ย ภายใน สาม เดือนสามารถเพิ่มปริมาณของเอนไซม์ เอส โอ ดี เพิ่มขึ้นมาเท่ากับที่หายไปในระยะเวลาช่วง สิบ ปีเลยทีเดียวนะครับ อีกหนึ่งงานวิจัยครับ ให้อาสาสมัครทดลองดื่มเครื่องดื่มที่สกัดจากผลไม้กลุ่มเบอร์รี่นะครับ มีค่าการต่อต้านอนุมูลอิสระหรือ ออแรก สูงนะครับ จากเดิมที่ค่าเอนไซม์ เอส โอ ดี ในเลือดค่อนข้างต่ำเลยนะ รับประทานต่อเนื่องไป หนึ่ง เดือน สามารถทำให้เอนไซม์ เอส โอ ดี สูงขึ้น ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์เลย รับประทานต่อเนื่อง สาม เดือนนะครับ เช้าเย็นเช้าเย็น เอนไซม์ เอส โอ ดี สูงขึ้นถึง สองร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับ ก็จะช่วยร่างกายต่อต้านกับสารพิษอนุมูลอิสระต่างๆได้ดีขึ้นนะครับ อีกหนึ่งงานวิจัยครับเป็นการทดลองในระดับเซลล์นะครับ ก็ค้นพบว่าสารสกัดจากโรซาร็อกซ์เบอร์กี้นะครับ สามารถจะกระตุ้นนะครับในระดับเซลล์เลยนะฮะ ให้ยีนสั่งการนะครับ สร้างเอนไซม์ เอส โอ ดี เพิ่มมากขึ้น สองร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ทั้ง สาม งานวิจัยนะครับ ก็อาจจะเป็นความหวังนะครับในการที่จะเพิ่มเอนไซม์ เอส โอ ดี ในร่างกาย ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงไปได้นานๆนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ ดูแลตัวเองให้ดีๆนะครับรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าเครียดจนเกินไป แล้วเราจะผ่านช่วงนี้ไปด้วยกันครับ